Hi สวัสดีทุกคน
ไปตัว
ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป อีแม่ถามว่าเปิดไฟเห็นยังวะ ถ่ายคลิป มื้อนี้เป็นมื้อที่สองของการอยู่บ้าน
นะไปทาง นอก
อย่าเฝ้า แป๊บหนึ่ง เออ มื้อนี้เป็นมื้อที่สองของการอยู่บ้านเนาะ มาถ่ายคลิป อีแม่เฮ็ดแนวกิน อีแม่เฮ็ดหยังแม่อ้อมหมูบ่
อ่า อ่า
เฮ็ดอ้อมหมูอ่ะ
ไปเลยแม่ทำกับข้าวให้กินเมื่อกลางวันนี้
นี่ถ่ายคลิปลง YouTube อ๋อสิออกไปข้างนอก มื้อนี้อยู่เฮือนแล้วก็นอนบ่หลับ ตาดำเบิด เมื่อคืนนี้นอนประมาณตีห้า ตื่นมาหว่างเที่ยงได้ยินอีแม่เอิ้นอยู่มื้อเช้านี่ก็ค้านหั้นล่ะแต่ก็นอนต่อ
เออ
ก็ ตอนบ่ายก็ไปนอนต่อฮอดห้าโมงแลงตอนนี้ก็จักสินอนหลับหรือบ่ มื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดอ่อมหมูเนาะเพิ่นซื้อหมูมา ไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดล่ะ ปกติอยู่ดูไบก็เฮ็ดอยู่แต่ว่าเฮ็ดบ่แซ่บดอก ไปเบิ่งอีแม่เฮ็ดอ่อมหมูไป สิบอกว่าในครัวน่ะเฮ็ดไว้ให้เพิ่นมีเคาน์ตงเคาน์เตอร์มีซิงค์ล้างจานทุกอย่างเราก็แบบอ่าเฮ็ดไว้ให้เพิ่นเฮ็ดแนวกินนั่นนี่สุดท้ายก็ ออกไปเฮ็ดทางนอก ครัวทางนอกว่ะ สกปรกเบิดเลยบ่ได้ใช้งาน นี่สิให้เบิ่งทุกคน คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามจบปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดจ้า เฮาผู้ใดคิดว่าเฮาผู้ใด เฮายังหาตัวเองบ่พ้อเลย นี่ไง นี่เด็ก คนสวยคนนี้ <laughs> ยังบ่พอเด้อ ได้เป็นโอ๊ยตายละแบบอันนี้คือแบบยาวนานมากความสกปรก Freshie Day and Night ลอดซุ้มประเพณีราศีเอ้ยราตรีนิสิตอันนี้เฮาเองจ้า เป็นดาวคณะตอนนั้นอันนี้ไปประกวดดาวมหาลัยเด้ ก็บ่ได้ดอกแต่ว่าเขาเจ้าก็ให้แบบของที่ระลึกมาน่ะนะก็คือว่าป้ายอันนี้นะอีแม่ก็เก็บไว้ว่ะ ไปไปเบิ่งว่าอีแม่เราเฮ็ดจั่งใดกินเนาะ นี่สิให้เบิ่งเพิ่นต่อขยายออกมาจากในบ้านเนาะอันนี้เป็นส่วนของของเก็บของในครัวนั่นนี่เนาะทุกคน นี่เพิ่นต่อขยายออกมาเพิ่นก็ว่าที่จริงอะหม้องเนี้ยมันควรโล่ง แต่ว่าเพิ่นแบบต่อออกมาใส่ตู้เก็บข้าวเก็บสาดโอ้หลายอย่างว่าตะ เสื้อผงเสื้อผ้าของเพิ่นหลาย บอกว่าอิหยังบ่ใช้ก็ให้เอาไปถิ้มแหน่ก็บ่ถิ้ม เนี่ยในครัวเพิ่นว่ะ ในครัวเฮ็ดให้จบเจีย บ่ใช้มาใช้ทางนอก นี่ดิ หม้องล้างถ้วยล้างจานหม้องเฮ็ดแนวกิน เฮ็ดให้จับเจียบ่ใช้
มามาตรฐาน
ออกมาใช้ทางนอกเฉย เพิ่นว่านึ่งข้าวแล้ว มันเป็นหยังแม่นึ่งข้าวแล้วมันเป็นหยัง
กลิ่นมันขึ้นสิ
กลิ่นมันขึ้น นี่เพิ่นเฮ็ดอ่อมหมู ใส่ผักหยังแหน่แม่ ผักอิหยังอันนี้
ไปเฮ้ย
ผักอีหื้น จะเอามาแต่ไส
โอ้ยกับบ่อึดแหละ
ติ อาหารอีสานบ้านบ้าน <laughs> อยู่กับดินกินกับทรายอีหลีเนาะ
<laughs>
เพิ่นมักไว้นี่แหละ ครัวงามๆเพิ่นบ่มักดอก นี่สิเฮ็ดอัน อิหยังเกาะ ข้าวจี่ ข้าวจี่ใส่ไข่ เอ้อ ถ้าอั่น อ้ายเอาไข่มาให้อยู่ เพิ่นว่า ปกติมันเอามาให้ แม่ว่ามีไข่อยู่หน่วยเดียวคือสิบ่พอ เป็นทรงอยากกินตั้งแต่เมื่อคืน เอ้ย หนาวเนาะอยู่บ้านเราเนาะแม่
เออปีที่มันหนาวสั่นนี่บางหันสองสามสี่ห้ามื้อหลังหันโอ้ย
เย็นเพราะว่า
เย็นปานเนี่ย
แอร์ก็บ่ได้เปิด เมื่อคืนนี้เปิดพัดลมแล้วก็อวยหน้าพัดลมหนีพร้อม แล้วก็อั่น ตอนแรกอั่นใส่ผ้าห่มบางบาง แล้วดึกดึกมาตีสองตีสามก็เลย อั่น เข้ามาเอาผ้าห่มอยู่ห้องอีแม่ นอนบ่หลับพร้อมเมื่อคืนนี้ จักเป็นอิหยัง นอนหลัดแลงแต่เมื่อวานนี้
โอ้ยตัวนอนหลับเลงเหรอไปให้มันหลับนอนผัดจนว่า หกโมงแลงเป็นลูกบ่หลับ ไปเว้าถึงฮะหรือว่าสะดวก
อีแม่มาถ่ายคลิปให้ผู้บ่าวเบิ่งเพิ่นว่าก็ยังบอกว่าถ่ายคลิปลง YouTube ลง YouTube สิเอาสิได้มาให้ผู้บ่าวเบิ่ง ผู้บ่าวมาแต่ไส โอ้ มาทุกคนเขาจะมาขายนมเปรี้ยว เราก็จัดไปหนึ่งโล เก็บไว้กิน ตอนแรกถามว่าขายแบบครึ่งโลบ่เขาเจ้าบอกว่าเอาโลหนึ่งซะคุ้มกว่าว่าซั้น อ่ะโลหนึ่งก็โลหนึ่ง
กระเป๋าไปตะกี้
ไงแม่จี้ข้าวจี่แล้วว่าสิมาเฮ็ดเอง เพิ่นฟ้าวโพดพู้นน่ะ สุกแล้วบ่ไข่ก็ได้ ซิมเบิ่งดู ข้าวจี่
ดีพอเท่าเนี่ย
อืม
อืม
ได้อยู่ เด้อ่อมหมูอ่อมหมู <laughs> ผักตั้งแต่เมื่อคืนที่แม่เฮ็ด ข้าวจี่นี่ก็อีแม่เฮ็ดคือกัน กินดีอยู่เป็นตาแซ่บอยู่เด้ มากินข้าว <laughs> จี่
<laughs>
อ่อมหมูแซ่บ
อืมเอามาไป
อืม อ่อมหมู เพลงคือเจ้า อะไรบวงไป อืม อันข้าวจี่นี่ก็ว่าสิเฮ็ดทีหลัง จี่มาแล้วก็กินเลย
ไฟสิหมด เดี๋ยวสิ เลย มาหมอดลูกเลย อ่าเขาเขาเอาต้องไฟ
เฮ็ดหลายโพด
อืม
สัมภาษณ์อีแม่ดู เป็นไดลูกสาวมาบ้าน เอ้า
ดีใจ
ต่อ ดีใจ
อืม
มาปีละเทื่อเนาะ
อืม
ได้เงินแล้วได้หยังอีกบัดนี้
แต่เมื่อแล้ว ยังมีอยู่คนแล้ว
ได้ได้อีหยัง
เดี๋ยวได้ท้องไปเรื่องเลยมันไป ไปเป็น
<laughs> ทอง
<laughs> เป็นมูลเป็นห้างอยู่เลยเนาะ
ได้ทองเหรอ
อืม
อีแม่หันยานลูกบ่ได้ผัว
<laughs> โอ้ยอยากไปเห็นไหม สร้างเนาะ
มันยังยังยานบ่ได้
ไปไปก็เอาผัวแล้วลูกสาวบ่เร็วว่ะผมไปเอาว่ะหัวเขาเจ้าหัวเถอะ
ไม่มีใครเอาแล้วอ่ะเออ ยังหาบ่ได้ ยังบ่ฟ้าวเนาะ ฟ้าวแต่แม่เจ้าฟ้าว
เปล่าเร็ว หาเงินอยู่ หาเงินอยู่
หาเงินไปขอเขาเจ้านะบ่แม่นว่าเจ้าหาเงินมาขอเขาเด้
หาเงินไปแต่งเหรอ
หาเงินไปแต่งเอาอีแมว
<laughs>
คักหลาย แม่ได้ค่าดองเท่าใดเว้าไปดู
อะไรอยู่แล้วเลยมันสิได้
เอาหลายอยู่อะเท่าใดเว้ามาดู
หกแสนพุ่นละ
หาหกแสนว่ะ
อืม เอาว่าหลายกว่าหันมันก็สิว่าโอ้ยแม่ก็ได้สิว่า
ถ้าบ่เอาเลยเดี๋ยวสั่ง
โอ้ยบ่เอาก็บ่เอาบ่เอาก็บ่ได้เลยเนาะ
เป็นยัง
ลูกสาวเดียวก็สิบ่อายเขาพร้อมบ่เอาละ
ให้ฟรีเลย แถมเงินพร้อมแถมข้าวพร้อม
<laughs> ปวดเนาะ เสือลูกเคยคักเนาะ
เอาซื้อเอาตัว
เอาอีกบ่นี่
แต่หน่อยก็หิวอีกกิน
อ๋อเดี๋ยวก็กินนี่เด้อเขาก็กิน
อยากเค็มแน่นี่พออีก
อืม
นี่มันดิ
อืม ปิ้งไก่ก็เป็นใหม่บ่
โอ้ตาย ปิ้งไก่ไว้จนเขาอิ่ม ขอบคุณทุกคนที่เขาเบิ่งคลิปนี้เด้อไม่ได้เป็นคลิปสั้นๆเนาะ อยู่เฮือนอีแบงให้เรากินเฮ็ดออมหมู มื้อนี้ไปแล้วเด้อ ขอตัวกินข้าวก่อนทุกคนบ๊ายบายจ้ะ